สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้น วันพฤหัสที่ สิบห้า กันยานะครับวันนี้ตลาด เ, เปิดลงแล้วก็ แกว่งขึ้นไซด์เวย์คล้ายๆกับเมื่อวานนี้นะฮะ ตลาดหุ้นเราเมื่อวานนี้ก็เรียกว่าเคลื่อนไหวดีกว่าภูมิภาคนะครับอันนี้เป็นเพราะว่าแรงซื้อที่เป็น closing order นะฮะของ ฟุตซี่ All World นะครับซึ่งอันนี้ก็มีผลบังคับใช้วันศุกร์นี้นะครับเพราะฉะนั้นออเดอร์พวกนี้จะมีเข้ามาต่อเนื่องในสองวันนี้นะฮะเพราะนั้นออเดอร์พวกนี้ก็จะทำให้ตลาดดูเหมือนไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ส่วนเมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับลงแต่ไม่มากนะครับเป็นเพราะว่าราคาน้ำมัน เอ่อ ดับเบิลยู ที ไอ แล้วก็ Brent ลงมาต่ำสุดในรอบหลองสองสัปดาห์ แล้วก็โอกาสที่เฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยในช่วง เอ่อ เดือนกันยาก็มีเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยนะฮะไม่เยอะนะครับส่วน อี ซี บี ก็ชะลอการกระตุ้นส่วน บี โอ เจ ก็ตอนนี้ก็เริ่มทบทวนนะเกี่ยวกับว่า ไอ้นโยบายที่ทำมามันดีหรือมันมันยังไม่ไม่ได้ยังไงทำไมเศรษฐกิจมันไม่ฟื้นนะฮะเพราะนั้นตอนนี้ปัญหาก็คือนักลงทุนก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วครับว่าเอ๊ะ ไอ้ที่ทำทำมาของธนาคารกลางต่างๆเนี่ยมันช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะนั้นช่วงนี้มันเป็นช่วงของตลาดเริ่มไม่เริ่มไม่มั่นใจก็เลยทำให้ ทำให้ หุ้นทั่วโลกกลับมาไซด์เวย์นะครับแล้วก็วันนี้ช่วงนี้ปริมาณการซื้อขายอาจจะเบาบางนะครับเนื่องจากว่า จะมีตลาดหุ้นในภูมิภาคหลายแห่งปิดทำการเป็นต้น นะครับมีเกาหลีใต้นะฮะ เกาหลีใต้ไต้หวันจีนนะฮะปิดปิดในวันปิดในวันนี้นะฮะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีจีนฮ่องกงมาเลเซียก็ปิดด้วยนะครับเราเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะทำให้ ปริมาณการซื้อขายซบเซาลงเมื่อวานนี้ก็ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านครับ บวกไป สิบเอ็ด จุดนะฮะสังเกตนะครับตลาดมาขึ้นในช่วงบ่ายนะฮะตั้งแต่สามโมง สามโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งแรงซื้อเข้ามาโดยตลอดนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก closing order นะฮะคือ order ที่เขา มาเป็น bulk นะฮะก็คือมาเป็น ต้องการซื้อปตท.วันนี้ แสนหุ้นนะฮะพวกนี้ก็ต้องต้องรีบทำทำจนหมดแสนหุ้นในช่วง ก่อนปิดตลาดนะครับเลยทำให้จะมีแรงซื้อเข้ามาในช่วงบ่ายเพราะฉะนั้นวันนี้ตลาดคงเปิดลงแล้วก็ดีดกลับเหมือนกันนะฮะแต่ว่าวันนี้อาจจะปิดไม่ไม่ไม่บวกดีเท่ากับ เมื่อวานนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คงต้องเป็นลงซื้อขึ้นขายนะครับมองเป้าหมายการ rebound รอบนี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการตกลงมานะฮะคือเซ็ตนี่ตกลงมา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า จุดนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ เจ็ดสิบ จุด เจ็ดสิบ จุดมาจาก หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ก็จะได้แนวต้านแถว หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะฮะซึ่ง คาดว่าบริเวณเป็น area นะครับตั้งแต่ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่แปดศูนย์ ผ่านยาก คือคือมันไม่ใช่เป๊ะๆนะฮะผมคิดว่าตั้งแต่ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ ก็โดนละนะครับเมื่อวานนี้ตลาดปิดที่ หนึ่งสี่ห้าแปด นะครับเพราะนั้นจากตรงนี้ไปต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเรายังมองว่าภาพรวมแล้วเป็นการ rebound เพื่อลงมารอบใหม่นะครับลงมาก็น่าจะลงมา test แนวรับก็จะเป็นสองแนวฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ กับ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นะฮะ ถ้ากรอบแคบลงก็คือน่าจะแกว่งระหว่าง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ กับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถ้ากรอบกว้างขึ้นก็จะแกว่งระหว่าง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ กับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะฮะแต่ยังไงก็ตามครับแรงซื้อของพวก ฟุตซี่ All World นี่ผมคิดว่าคงจะเริ่มหมดหมดลงในช่วงอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าอาจจะมีบางกองอาจจะต้องมาซื้อในวันจันทร์นะฮะแต่คาดคาดคาดว่าคงจะวันอังคารวันพุธเริ่มหมดละเพราะว่าหลายกองเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องทำ เอ่อเรียกว่า ทำให้มันเข้ากับสัดส่วนใหม่เนี่ยก่อน ก่อนวันที่สิบหกแล้วบางกองก็ไปทำวันที่สิบหกเลยนะฮะเพราะนั้นวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ตลาด จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาเยอะๆนะฮะเพราะนั้นช่วงนี้ก็เลยมองตลาดมันค่อนข้างจะหลอกๆหน่อยนะครับ สำหรับหุ้นช่วงนี้ หุ้นแนะนำรายสัปดาห์ก็ยังเป็น Advanced บี อี เอ็ม นะครับ บี อี เอ็ม ผมผมว่ายังขึ้นน้อยไปหน่อยนะครับอาจจะเล่นเก็งกำไรได้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ดูหุ้นที่เกี่ยวกับการ weight ในฟุตซี่นะครับถ้าเกิดปรับตัวลงมาก็แนะนำ trading นะฮะ ส่วนหุ้นที่ดูดูเทคนิคเป็นสัญญาณบวกขึ้นมาก็จะมี บี ที ดับเบิลยู นะครับแล้วก็ เอ็น ซี แอล สองตัวนะฮะ ส่วนหุ้นที่ oversold แล้วยังไม่ค่อย rebound ก็จะมี True นะครับที่ rebound rebound น้อยไปหน่อยนะฮะเพราะนั้นวันนี้ก็อาจจะดูหุ้นพวกนี้เป็นหลัก บี ที ดับเบิลยู เอ็น ซี แอล บี อี เอ็ม แล้วก็ True นะครับ สำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ ฮะ เซ็ต ห้าสิบ วันนี้จะคงแกว่ง แกว่งแคบๆออกด้านข้างนะครับปิดน่าจะไม่น่าจะบวกเยอะนะฮะไม่เหมือนเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เซ็ตบวกไปห้าจุดครับอยู่ที่เก้าสามศูนย์นะฮะแนวรับวันนี้คงเปิดลงตามราคาน้ำมันนะครับลงมาแถวเก้าสองสี่นะครับเปิดลงมา เก้าสองสี่ เก้าสองศูนย์แนวต้านก็เก้าสามสี่ เก้าสามสี่เป็นไฮของเมื่อวานนี้นะครับเก้าสามสี่ เก้าสามแปดช่วงนี้ก็แนะนำทยอย Open Short สัญญาซีรีส์ Z นะครับถ้าเล่นสวนเล่นสวนหมายความว่าจะเล่นทางเล่นเล่นทางขึ้นก็ซื้อก็ Open Long สัญญาซีรีส์ U อันนี้แล้วแต่ว่าจะเล่นแต่ซีรีส์ U ต้องเล่นสั้นนะครับถ้าทยอย Open Short ก็ อาจจะอาจจะตั้งไว้นะครับถ้าไม่หลุดพรุ่งนี้ตั้งใหม่เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ยังมีแรงซื้อคล้ายๆวันนี้กลับเข้ามานะครับส่วนราคาทองคำหลังจากลงมาต่ำสุด หนึ่งพันสามร้อยสิบ ก็เด้งกลับฮะตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม บวกไปห้าเหรียญนะครับก็ยังมอง area ที่เป็นแนวรับก็คือ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะครับก็เรียกว่า ลงลงมาตรงนี้ทีไรก็เด้งทุกทีนะฮะส่วนแนวต้านยังเป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ กับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะครับมอง sideway up นะครับสำหรับทองคำส่วนหุ้นโลกมองเดือนหน้าไม่ดีนะครับแล้วก็ส่วนเดือนอาทิตย์หน้าคงจะเป็นตลาดหุ้นทั่วโลกน่าจะ sideway แคบๆเนื่องจากว่ารอผลประชุมเฟดซะก่อนนะครับถ้าเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยก็อาจจะมีขึ้นเล็กๆรอบหนึ่งแต่ว่าขึ้นมารอบนี้ผมคิดว่าตลาดก็คงรับรู้เหมือนกันนะครับว่าเดือนธันวาขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนเพราะฉะนั้นเดือนตุลาจะเป็นเดือนที่หุ้นทั่วโลกน่าจะลงปรับฐานแรงครับสวัสดีครับ